สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ TREX TV วันนี้เราจะมาปั๊มไก่กันนะครับ จะเป็นยังไงมาดูกันเลย ปั๊มไก่ครับปั๊มไก่
เฮ้ย เราด้วยเราด้วย
ที่แน่ๆเราไม่เล่นนะ เฮ้ยแขกรับเชิญใครรายการอะไรมาด้วย
เฮ้ยเราด้วยเราด้วย
เรียบร้อยครับปั๊มไก่เรียบร้อย
ด้วย รายการจีเอ็ม Gamer
หนึ่งตัวครับไก่ตายไปแล้วหนึ่งครับหนึ่งตัว
แขกรับเชิญนะครับโอเคครับก็ไม่รู้ว่าเป็นไงครับ ก็ ก็รายการ จี เอ็ม Gamer เลยครับก็ อย่าลืมให้ลิ้นนะล่ะเพื่อนรักเพื่อน
กาลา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 
เอ้ยลุยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เขาผมฮอตมากครับเขาแรงมากครับปืนเขาแรงมากครับมาดังครับมาแรงมาแรงมาแรง ก็รู้สึกว่าใครจะเป็นคนพลาดเนี่ย ใครจะเป็นคนอัดกันแน่เนี่ยสักขนาดเนี้ย
ผมยืน ไม่ได้แดก ปลาก็ปลาผิดครับดูไก่ครับ ไก่ตัวที่สอง เรียบร้อยครับไก่ตัวที่สอง
เราไม่ได้ไก่ตัวหนึ่งนะ ไม่ได้
ไก่ตัวที่สามเรียบร้อยครับมันจะมีกี่
เดี๋ยว
ไก่กี่ตัว
แล้วตัวสองครับตัวสองครับพี่พี่ครับตัวสองครับ มีตัวสองยังเนี่ย
เอ้ย โอ้ไม่โดนเลยไม่โดนเลย หนึ่งโอ้
นัดเดียวจอดเลยเอาเลยอ่ะ
เออเอาแย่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 
ไม่ได้เล็งด้วยนะยิงด้วยแล้วล่ะ
ไก่ไก่จิกครับตายเลย
ไก่จิกทีเดียวตายครับอะไรเนี่ยไก่จิกทีเดียวตายอะไรเนี่ย
กระสุนหมดครับ วันนี้เราจะมายิงไก่กันนะ
นี่เดี๋ยวไม่เป็นไก่หรอก
ฟ้าหลบกับของไฟ
เออใครใช้ลูกซองเนี่ย เฮ้ยไฟดับใครใช้ลูกซอง เฮ้ยไฟดับใครใช้ลูกซอง
คนไง
นี่นะใช้ลูกศร
คนยิงไก่อ่ะคนยิงไก่ใช้ลูกซอง
ไหนบอกไก่อะ ไหนไก่อะ แล้วไหนอะไก่ตัวที่หนึ่งใครอะไก่ตัวหนึ่ง
ใครไม่รู้กำลังพูดอยู่เนี่ย
แปะ
เอ้าเราไก่ตัวสามไม่ใช่หรอ
แปะ แปะ
เราไก่สามไม่ใช่หรอ
หลบครับหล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 บ โอ้
ไก่ไงครับพี่
โห วันนี้เจอไก่จิกสามครั้งแล้วนะครับตายแล้วโอ้โห
น้าต้องโหดน้าต้องโหด
โอ้
น้ำเต้าหู้ครับน้ำเต้าหู้ทอดนะครับ เขาเรียกว่ารายการน้ำเต้าหู้ทอดนะ ขอเรียกว่ารายการน้ำเต้าหู้ทอด
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
ไก่ในปากโอ่ง
นี่อันนี้ไม่ใช่ปากโอ่งครับนี่ปากบันไดครับ
ไม่ได้มีปากด้วยครับ
มันไม่มีครับผมตั้งให้เองครับ
จะเลยครับจะเลยโพน
อันนี้เราจะมาปั๊มไก่นะครับ ไก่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 
สบาย สบาย
ใครตายครับอ้าว เจอศพ
ไก่ตัวที่สามไอ้เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ใช้มีดตีโดนเฉย
เฮ้ย เฮ้ยพวกตาย
เฮ้ยคืออะไรคืออะไรอ่ะ
เห็น เห็น เราเราเห็นมีดอะฟันปุ๊บปุ๊บเป็นเป็นพกยิงเฉย
เออ
ปืนพกตายครับเอาไงครับปืนพกเก่งชนะครับ
เออ
ปืนพกเก่งชนะครับ
ไก่ เมื่อกี้ไก่ไก่ไก่เป่าครับ
เด็กเรียนเฮ้ย
ใจแตก
ไก่ไก่ไก่ขี้ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยรายการเราไม่ได้คำหยาบ
เอาเอากระโดดไปกระโดดมาครับ
เออ
นี่ครับกระโดดดีนัก
รายการเราอย่าลืมปักกดจำ
เอาเอาให้หัวไก่แตกครับ จะได้เลือดไหลเอาไปเอาไปทำอะไร
เอามา อุ้ยใจ headshot แล้วเมื่อกี้ เราจะ headshot นายนะไม่ใช่นาย headshot เรา
ดูดูดูมันล่ะ
โอ้
เอาเอาเอา
ไอ้เหี้ย มาอย่างว่ามาเนี่ย
โอ้เป็นเอาไปเจอเกมจีโซ่ไอ้ซับฟักกิ้งเกม
โอเค
โอ้โห
โหลดเลย
มาเลยมาเลยมาเลย เอาครับไก่เมื่อกี้ไก่พ่นน้ำลายใส่ครับ
มาแล้ว
ไก่จิกเด็กตาย เด็กตายบนหน้าผา
เด็กตายเด็กแต่เด็กไม่ตายครับไก่จิกเด็กแต่เด็กไม่ตาย ไอตัวเนี้ยแม่งโหดไอตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ย มันมันเหมือนมันเหมือนยศเหมือนเหมือนยศเหมือนเหมือนยศเหมือนเพชรอะ
โอ้ยอยากได้ยศเพชรมาก
จะเทป จ้ะ หาบ้างหนึ่งให้ได้ก่อนเถอะบ้างหนึ่งให้ได้ก่อนเถอะ
อยากได้ยศเพชรอยากได้ยศเพชรอ่ะ
เอาบ้างหนึ่งให้ได้ก่อนเถอะ จะเอายศเพชรบ้างหนึ่งยังไม่ได้เลย
ไก่จิกเด็กเด็กตายเด็กตายบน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 หัวบันได
แต่โคตรโคตรโคตร
ยิงหัวไม่โดนเลยวะ
ผมไม่โตหรอก
ลูกกระสุนอัดโปรตีน มุกใหม่คิดสดครับลูกกระสุนอัดโปรตีน
ปลาระเบิดอะปลาอะไรอะครับ
อะไร อะไร
ลูกกระสุนอัดโปรตีน
ไก่ลอยเขาเขาเรียกไก่ลอย
แป๊บเดียวจอดเลยลูกกระสุนอัดโปรตีนทีเดียวจอด
อุ้ย
ลูกกระสุนอัดโปรตีนนัดเดียวจอด
อันนี้เขาเรียกว่าไก่โดนหลอยครับไก่โดนหลอย ไก่แจ้
แจ้มา
ไก่แจ้อะไรอะพี่อะไรนะ
ลูกพี
เออลุงพีลุงพี
ก็ของบางทีไม่ใช่หรอไก่เจ้อะ
ไอ้แจ้
ไก่
แจ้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 
เจ้านาย ทำไมต้องฆ่าผม ทำไมต้องฆ่าผมทำไมต้องฆ่าผมพระเจ้านาย
กูจะฆ่ามึงอะ
งอฮะทำไมพ่อเราทำนี้
ผิดทางไปครับไก่คุณไก่
คนเป็นคนเลวทำไม ทำไมพวกเราทำเป็นคนเป็นคน
เฮ้ยมันเกิดแล้วซวยแล้วเฮีย
ไม่ออกคนเลว เฮ้ยนี่ก็ชื่อชื่ออ่อนอยู่ได้
ยิงผมไม่ตายหรอก
เฮ้ย อีก
ทางเข้าออก
ไก่จิกเอ้ย ไก่จิกไก่จิกเด็ก
ลิงมาจากไหนลิงมาจาก
ไก่จิกเด็กตาย
ยิงไก่ ยิง ไก่จิกขาเด็กตายครับ น้องไก่จิกครับไก่จิกน่องครับจิกน่อง
วันนี้เราจะมากินไก่กันนะครับ
จิกไก่เหรอ
เผามันครับเผาเผา
ไม่เผา
แต่ศพศพที่ที่เหม็นเหม็น
ขั้นแรกต้องขั้นแรกต้องอะไรก่อนนะครับเผาก่อนนะครับเอาเฮ้ยเผาไม่เผาไม่ได้ไก่หลบได้โอ้โห
ลูกกระสุนอัดโปรตีน
ปาระเบิดไม่โดนเฉย
ลูกกระสุนอัดโปรตีนไม่ตายแต่เพื่อนเราโดน
ติด
ลูกกระสุนอัดโปรตีนเป็นไงมั่ง
อืม
เอ้ย
อร่อยไหมลูกกระสุนอัดโปรตีนขอให้กระดูกแข็งแรงขึ้น
อร่อยดิ
ยังไม่ได้ตาย
เกือบตายแล้วเมื่อกี้
โอ้โห
เอาเอาเอาไฟไปพอแล้วเป็นนายอัดได้กี่นาทีอ่ะ
เขาเกิดเขาเกิดจากอาการคลั่ง ฮะ
โอ้โหเจ็บว่าเขี้ยวเลย
อัดได้กี่นาที
ไม่รู้
โอ้มีคนโทรมาครับ
โทรมาก็เสร็จสิครับตอนนี้
อะไรพี่ภูมิ
โอ้โหแม่นโคตรครับไก่
อยู่
อันนี้ไก่ไก่นักเลงนักนักเลง
อ่ะโอเควางแล้ว
ไม่ใช่นักเลงนะครับนักเลง
เจ็บว่าเป็นเย่เป็นเย่เป็นเย่
ไก่จะยิง
เป็นเย่
ปกติเดี๋ยวบอกว่า
เป็นเย่
คนยิงไก่ตายใช่ไหมแต่นี่ไก่จะยิงคนตายครับ
โอ้โห มาได้โอ้โห
โอ้โหแม่งใช้ L อ่ะ
L O L
มันใช้ L แล้วมันเจอ เอ็ม สิบสี่
แป๊บเดียวจอด
แล้วจะให้เรียก L O L ยัง
L L หนึ่ง
L O L มันคนละเกม
L หนึ่งหนึ่งห้า A หนึ่ง B
โผล่มาดิครับโผล่มาเลย โผล่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สามนัดตายทุกคนครับ เลือดหนึ่งร้อย
แล้วใครแล้วใครจะโง่ให้โดนยิง
ไม่ต้องโง่หรอกครับเดี๋ยวจะโดนอยู่แล้ว
แต่ เย้
เอามาดิเอามาดิแน่จริงอ่ะ
โอ้โห
จะเอ๋จะเอ๋
โอ้
เอ๊ะไก่ไก่จิกหัวตายไก่จิก
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งเลือด
ไก่จิกตายเอาไงไก่จิกตาย
เฮ้ยเหลือหนึ่งเลือดโอ้แม่พระเจ้านี่ทำไม
แล้วนายจะไปหาที่ฮิวจากไหนอ่ะ ไม่ได้ทีมประเทศนะไม่มีตู้ฮิวอ่ะ
ครับ
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวูบหัวเลย
เป็นไงเป็นไง
อะไรวูบใส่หัว เมื่อกี้แค่ขี้ตาอยู่
เป็นไง เป็นไง
ไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้แค่ขี้ตาอยู่ มันมาทางไหนอะ
มาทางมาทางที่ที่ที่เองจะตาย
อะไรบ้า ใช่
อะไร นะ
เบเบเบ
โปรตีนพร้อมไข่ครับ ไข่ตายวะ
กูเอง
เห็นแล้ว เตรียมลูกกระสุนอัดโปรตีน
ยิงเลยเป้ว
ลูกกระสุนอัดโปรตีน อัดโปรตีน
แล้วสำหรับวันนี้ โอเคครับ
ลูกกระสุนอัดโปรตีนเป็นไง